ดังนั้นท่านอย่าไปอุ้ม ท่านอย่าไปยื้อท่านอย่าไปดึง ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเอาผิดบุคคลสามท่าน ผมจึงอยากจะเตือนไปที่ท่านรัฐมนตรีพิมพัฒนานะครับวิชัยกุล ว่า ในกรณีที่มีการยื่นร้องให้สอบเอาผิด ข้าราชการ และ เลขานุการรัฐมนตรี ผนวกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในอดีต เรื่องการจัด อบรมโครงการดีพร้อม อาชีพดีพร้อมซึ่งตอนนี้ชัดเจนแล้วว่า เป็นการทุจริตคอร์รัปชัน มีการล็อกสเปค ในการซื้ออุปกรณ์ ซึ่ง ใน การเสนอของงบประมาณนั้น ไม่ให้ซื้ออุปกรณ์นะครับ ให้ชาวบ้านผลิตเอง ให้ผู้เข้าร่วมฝึกอบรมผลิตเองแต่ นี่ไปซื้อสบู่ สำเร็จรูปสบู่เหลวสำเร็จรูปมากรอกใส่ขวดแล้วไปให้ชาวบ้าน อ้างว่าเป็นการผลิตของชาวบ้านซึ่งความจริงมันเป็นการโกงนะครับ ดังนั้นไอ้เรื่องรายละเอียดเรื่องวิทยากรเรื่องค่าน้ำมันแล้วก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปัจจุบันและพรรคการเมือง ในสังกัด การเอาเงิน ไปชดเชย ให้ วิทยากรบางคน ที่ ไม่ยอมเซ็นรับ เงินจำนวนที่น้อยกว่า ที่ระบุไว้ในหนังสืองบประมาณ คือไม่ยอมรับว่า เงินเนี่ยเซ็นรับหนึ่งแสน ตัวเลขกลมๆนะครับแสนกว่าแต่เขาให้รับอยู่ ครึ่งหนึ่ง ไม่ยอม ไป แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ ว่าไม่ได้รับเงินไอ้เงินที่เขียนว่าจ่ายให้เนี่ยแต่สุดท้ายมีคนไปเคลียร์ เป็นคนของนักการเมือง เป็นคนของสสไปเคลียร์แล้วเอาเงินอื่นนี่ไป จ่ายเขาให้มันเต็มตามจำนวน แล้วขอให้เขาไปถอนแจ้งความหรือไปลงบันทึกแจ้งความใหม่ว่าได้เงินครบแล้ว ผมจะบอกท่านทั้งหลายอย่างนี้ครับมันมีเทปบันทึกเสียงมันมี รายละเอียดของการสนทนาครบ และเรื่องนี้ก็นำส่งต่อ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน มันเป็นเรื่องที่เป็นความผิดสมบูรณ์แล้ว ในวันที่ไปบันทึกแจ้งความว่าไม่ได้รับเงินตามที่ หน่วยงานก็คือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมแจ้งว่า พวกเขาเหล่านี้เนี่ยพวกวิทยากรทั้งหลายนี่ได้เงินแล้วเนี่ยเขายังไม่ได้ แล้ว เว้นไปพอถูกสอบสวน เว้นไปมีคนของนักการเมืองเอาเงินมาให้ เพื่อให้เรื่องนี้จบแล้วให้ไปลงบันทึกประจำวันใหม่ว่าได้เงินครบแล้วคือความผิดมันสำเร็จตั้งแต่ คุณ ไปลงบันทึกประจำวันว่าคุณไม่ได้รับเงินแล้วนั่นคือการทุจริตคอร์รัปชันมันเกิดขึ้นแล้วถึงแม้ว่าจะไป ลงบันทึกประจำวันใหม่ว่าได้เงินครบแล้วมันก็ไม่สามารถจะลบล้าง การกระทำความผิดในการสมคบคิด กัน ทุจริตคอร์รัปชันได้นี่เรื่องนี้ต้องบอกท่าน รัฐมนตรีพิมพัฒานะครับว่า ตั้งกรรมการสอบสวน ท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมคนปัจจุบันเถอะครับ อย่ายื้อไว้เลย เพราะเขานับเวลา นับเวลาว่าลังตั้งแต่ส่งเรื่อง ให้ รัฐมนตรีในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุด ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเอาผิด อดีตอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมซึ่งปัจจุบันเป็นปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมและก็เอาผิดกับนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นเลขานุการรัฐมนตรี และอดีตรัฐมนตรีว่าการเนี่ย ถ้าท่านยังยื้ออยู่ นี่เขานับวันนะผมบอกท่านนะเขานับวัน หลังจากไปยื่นแล้วท่านยังไม่หือไม่อือ ต้นเดือนหน้า ก็จะดำเนินการกับท่านนะ ดังนั้นต้องฝากบอกท่านรัฐมนตรีพิมพัฒาด้วยนะครับ อันนี้คือเผือกร้อน ท่านอย่าไปปกป้องเลยครับอย่าไปปกป้องอดีตรัฐมนตรีสุริยะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในอดีตวันนี้ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม อย่าไปปกป้องเลย อย่าไปปกป้องเลขานุการรัฐมนตรีเลยครับและอย่าไปปกป้อง อดีตอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมซึ่งปัจจุบัน เป็นปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนี่ท่านเลิกนะอย่าอุ้มพวกนี้ เพราะคนเหล่านี้นี่ มีความผิดเต็มๆ เพราะมันมีการ ให้การกับสตงและให้การกับปปชแล้วว่ากระบวนการทุจริตเงิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทในการจัดอบรมอาชีพดีพร้อมเนี่ย เงินมันไหลไปอยู่ที่ใคร ไหลไปที่อยู่หัวหน้าศูนย์ ประจำจังหวัดต่างๆประจำเขตต่างๆและจากเขตต่างๆมันไหลเข้ามาในส่วนกลางแบบไหนเส้นทางการเงินจากการสืบสวนน่ะเขามีอยู่ดังนั้น ทำเถอะครับ อย่าให้คนที่เขาผิด มามีอำนาจเลย คนที่มีส่วนในการสมคบคิดกัน ทุจริตคอร์รัปชันจัดการเถอะครับขอเถอะ ถ้าไม่ทำก็จำเป็นจะต้องจัดการกับท่านนะ ที่ต้องพูดกันอย่างนี้เพราะว่าเขาเพิ่งมาเป็นรัฐมนตรี รัฐมนตรีพิมพัฒานี่ไม่ได้มีส่วนร่วม ไม่ได้มีส่วนวางแผน ไม่ได้ไปทำการสมคบคิดในการทุจริตคอร์รัปชันกับเขา และตัวเองเข้ามานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงอุตสาหกรรมมันเป็นเรื่องเดิมที่คาอยู่ คาอยู่ ดังนั้นท่านอย่าไปอุ้ม ท่านอย่าไปยื้อท่านอย่าไปดึง ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเอาผิดบุคคลสามท่าน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวง อุตสาหกรรมสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตเลขานุการรัฐมนตรีสุริยะ และอดีตอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมปัจจุบันเป็นปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมสามท่านนี้ต้องถูกดำเนินการ นี่คือเรื่องที่จะแจ้งให้พี่น้อง ที่เข้ามาฟังนี่ทราบ